กล้วยน้ำว้า
อันนี้กล้วยน้ำว้าเหรอ
กล้วยน้ำว้า
อะ
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าดีกล้วยน้ำว้าถ้ากินได้ดี กล้วยน้ำว้า ชอบกล้วยเหมือนกันเลย
ชอบหวานหวานค่ะ
แต่จับกินอย่างนี้แสดงว่าชอบ
แต่มันกินทุกอย่างอะป่ะ <laughs>
บางอย่างก็ไม่กินบางอย่างมันก็ไม่ชอบกินนิดเดียวไม่เอาแล้ว
เหมือนมาขโมยใครกินเนี่ย มานั่งแอบกินอยู่หลังกล่อง ข้าวหอมนึกว่าข้าวเหนียวปะหลก อุ้ยมีคนแอบจับได้ หนูต้องเอาเปลือกกล้วยเก็บไหมเนี่ย เดี๋ยวคนอื่นจับได้ว่าหนูแอบกินอยู่ข้างหลังกล่อง เอาทิ้งกันแล้ว
อ้าวทิ้งซะแล้วหนูจะเอามือถือแทน
<laughs>
ทำไมมันลื่น
บ๊ายบาย บ๊ายบาย